ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2054 ไม่มีทางหนีรอด ภายในสำนักเทพโลหิตเลือดไหลออกมาจากปากของจารั่วเฉินและหันซือเวียพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ม่อเฉิงบ้าคลั่งและขับเคลื่อนกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปล่อยออกมานั้นทรงพลังมากและผสมกับพลังประหลาดอื่นๆมากมายหากไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งและร่างกายที่เป็นเอกลักษณ์ของจางลั่วเฉิน และหันซือเวียผลที่ตามมาคงจะจินตนาการไม่ได้ เจ้าสบายดีหรือเปล่า มู่หลิงซีถามด้วยความกังวล จางลั่วเฉินยกมือขึ้นเพื่อหยุดมู่หลิงซีไม่ให้แตะต้องเขา มีพลังแปลกๆบุกรุกร่างกายข้าอยู่ข้าต้องขัดเกลามันก่อน เขาไม่ได้อยู่คนเดียวพลังประหลาดบางอย่างเปลวไฟสีขาวอมเทาและพลังแห่งคำสาปซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลใต้พิภพกำลังโจมตีเขาจากภายใน จางลั่วเฉินโคจรคัมภีร์เก้าวิถีจักรพรรดิหมิง เพลิงเทพชำระล้างกำลังวนเวียนอยู่ร่างกายของเขาเพื่อเผาผลาญพลังงานแปลกปลอมทั้งหมดที่บุกรุกร่างกายของเขา หันเซเวียโคจรคัมภีร์เทพอวตารซึ่งเป็นวิชาลักษณะพิเศษของกระดูกพันท่อนเพื่อบังคับพลังงานแปลกปลอมออกมาจากร่างกาย หลังจากนั้นทันทีกระดูกนับพันที่อยู่ข้างในนางก็มีจังหวะที่แปลกประหลาด ชุดของลวดลายแปลกๆลึกลับที่เรืองแสงในแสงเซียนปรากฏขึ้นและปกคลุมร่างกายของนาง อาการบาดเจ็บของนางหายรวดเร็ว ด้วยความสามารถในการรักษาตนเองอันทรงพลังเช่นเดียวกับจักรพรรดิหญิงเชียนกู ร่างกระดูกพันท่อนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภาพของจักรพรรดิหญิงเชียนกูเข้ามาในใจของเสี่ยวเฮยเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของฮันเซเวีย ร่างกระดูกพันท่อนเป็นที่รู้จักในร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์เกือบจะเทียบเท่ากับร่างกายอมตะ ไม่ว่าอาการบาดเจ็บจะรุนแรงแค่ไหนก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและหลังจากที่มันหายดีแล้วบุคคลนั้นก็มักจะแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นบางคนจึงเปรียบร่างกระดูกพันท่อนให้เป็นร่างของนักรบซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะและยิ่งการต่อสู้รุนแรงมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น นำโดยม่อเฉิงผู้ฝึกฝนของโลกปีศาจทมิฬจำนวนมากได้ออกมาที่นอกสำนักเทพโลหิตแล้ว เจ้าทุกคนคิดว่าเจ้าจะปลอดภัยโดยการซ่อนตัวอยู่นั้นงั้นเหรอจางลั่วเฉิน จะไม่มีทางหนีรอดความตายไปได้ไม่ว่าจะดึงพลังออกมาได้มากแค่ไหนก็ตาม พลังปราณปีศาจที่แข็งแกร่งพุ่งออกมาจากร่างของม่อเฉิงมันมีกลิ่นคาวเลือดราวกับว่ามันถูกดึงออกมาจากทะเลโลหิตและความตาย เมื่อมองอย่างใกล้ชิดเราจะพบว่าภายในปราณปีศาจที่หนาแน่นมีแสงสีทองเข้ม ผู้ฝึกฝนของโลกปีศาจทมิฬกำลังเข้าใจแบบจำลองของภาพแกะสลักหินปีศาจสวรรค์36ชิ้น สิ่งที่พวกเขาสามารถฝึกฝนได้มากที่สุดมีเพียง ปราณโลหิตปีศาจไม่ว่าพวกเขาจะมีความสามารถแค่ไหนก็ตาม มีเพียงการศึกษาเข้าใจกับของจริงเท่านั้นที่พวกเขาจะสามารถยกระดับการฝึกฝนให้สูงขึ้นเป็นปราณปีศาจทำลายล้างที่ทำลายล้างโลกได้ โม่เฉิงได้รับภาพแกะสลักหินปีศาจสวรรค์หมาป่าโลก และภาพแกะสลักหินปีศาจสวรรค์ปีศาจหยินหยางมาระยะหนึ่งแล้วและได้เข้าใจส่วนหนึ่งของแก่นแท้จากต้นฉบับ พลังปราณปีศาจของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐาน แสงสีทองเข้มนั่นคือปราณปีศาจทำลายล้าง คงอีกไม่นานก่อนที่พลังปราณปีศาจจะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาจะดีขึ้นอย่างมากในตอนนั้นเขาอาจจะสร้างรากฐานสำหรับการบรรลุความเป็นเทพในอนาคตก็ได้ วงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพส่องสว่างยิ่งขึ้นด้วยพลังปราณปีศาจทรงพลังนี้ พลังศักดิ์สิทธิ์ที่พลุ่งพล่านทำให้เกิดเสียงผิวปากดัง เมื่อพลังศักดิ์สิทธิ์ถูกผลักออกไปจุดสูงสุด วงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพก็พุ่งลงมาด้วยความเร็วสูงราวกับดาวตกพุ่งเข้าหากลุ่มค่ายกลของสำนักเทพโลหิต ตูม ค่ายกลขั้นที่9ทั้ง3ที่คอยปกป้องสำนักเทพโลหิตสั่นอย่างรุนแรง จารึกค่ายกลลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นเพื่อต่อต้านการโจมตีด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์จากกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพ กงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพหมดพลังศักดิ์สิทธิ์และหยุดหมุนหลังจากนั้นไม่นาน ในทางตรงกันข้าม ค่ายกลระดับ9ทั้ง3ยังคงสมบูรณ์ครบถ้วน ฮะ รากฐานของค่ายกลขั้นที่9ทั้ง3ยังคงอยู่ตรงนั้นเป็นข้าเองที่ซ่อมพวกมันพวกมันจะไม่พังทลายลงง่ายๆหรอกนะ เสี่ยวเฮยยืนอยู่บนยอดเขาด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ สำนักเทพโลหิตซึ่งมีมรดกอันไม่ธรรมดาก่อตั้งขึ้นโดยผู้เป็นเทพ เมื่อค่ายกลขั้นที่9ทั้ง3ถูกจัดวางพวกเขาสามารถต้านทานการโจมตีของมหาเซียนที่ทรงพลังที่สุดได้ สำนักเทพโลหิตจะปลอดภัยเสมอตราบใดที่ไม่มีการโจมตีจากเทพ พลังสมาธิของเซียวเฮยยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่และความสำเร็จด้านค่ายกลของมันเพิ่งยกระดับเป็นปรมาจารย์ค่ายกลดังนั้นมันจึงทำการซ่อมแซมง่ายๆเพียงเล็กน้อยในค่ายกลขั้นที่9ทั้ง3และยังไม่ได้กลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีต ทุกคนในสำนักเทพโลหิตถอนหายใจด้วยความโล่งอก ด้วยพลังในปัจจุบันของโม่เฉิงมันจะกลายเป็นหายนะสำหรับสำนักเทพโลหิต หากค่ายกลป้องกันไม่สามารถต้านทานการโจมตีของโม่เฉิงได้การแสดงออกของโม่เฉิงยิ่งเยือกแข็งยิ่งขึ้นเมื่อมีการโจมตีของเขาไม่ได้ผล ร่วมมือกับข้าดันกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพจนเต็มกำลังกว่ามันจะทำลายค่ายกลนั้นได้จากนั้น เราจะสังหารทุกคนในสำนักเทพโลหิต สังหารทุกคนในสำนักเทพโลหิต เสียทุกคนในโลกปีศาจทมิฬตอบรับพร้อมเพรียงกัน การต่อสู้ครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับโลกปีศาจทมิฬหากล้มเหลวในการโค่นสำนักเทพโลหิตมันจะกลายเป็นเรื่องน่าหัวเราะของศาลสวรรค์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะยังสามารถเชิดคอสู่นิสารสวรรค์ได้อย่างไรในอนาคต เซียนจากโลกปีศาจทมิฬทุกคนใช้วิชาปีศาจและอัดฉีดพลังของพวกเขาเข้าไปในกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพ แสงเซียนอันทรงพลังส่องสว่างขึ้น และพลังงานอันทรงพลังทั้งหมดก็แผ่กระจายไปทั่วรัศมีนับหมื่นลี้ ปังปัง เอื้อ ร่างกายของสิ่งมีชีวิตในบริเวณนี้ระเบิดทีละคน หลังจากนั้นทั้งหมดพวกเขาก็กลายเป็นกลุ่มปราณโลหิตและหายเข้าไปในกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพ ไม่ข้ายังไม่อยากตาย เสียงกรีดร้องแห่งความไม่เต็มใจดังขึ้นแต่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ แน่นอนว่ามีชนชั้นสูงที่ต่อต้านพลังอันแปลกประหลาดของกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพปกป้องตนเองและผู้ฝึกฝนมากมายที่อยู่รอบตัวเขาได้ หลังจากดึงพลังปราณของสิ่งมีชีวิตและพลังแห่งฟ้าดิน กงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพได้ขยายออกไปเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 10,000 หลา และพลังงานที่ปล่อยออกมาส่งผลให้ราชาเซียนขั้นที่ 9ตัวสั่นด้วยความกลัว เซลเฮยดูเคร่งขรึมและฟังดูสิ้นหวัง จางลั่วเฉินส่งกระจกปีศาจจางซานมาให้ข้า ได้ จางลั่วเฉินกำลังรักษาการบาดเจ็บของเขาในขณะที่เรียกกระจกปีศาจจางซานออกมา เซียวเฮยโยนกระจกปีศาจจางซานออกมาทันทีมีอักขระลึกลับปรากฏขึ้นกลางอากาศก่อนที่กระจกปีศาจจางซานจะหายไปมีเพียงเซียวเฮยเท่านั้นที่รู้ว่ากระจกปีศาจจางซานได้เข้าสู่ใจกลางของค่ายกลขั้นที่ 9ทั้ง 3 แล้ว การใช้กระจกปีศาจจางซานเป็นตาสร้างของค่ายกลขั้นที่ 9 ก็เพียงพอที่จะยกระดับของค่ายกลขึ้นไปอีกระดับหนึ่งหลังจากนั้นทันทีร่างกายของเสี่ยวเฮยก็วูบวาบในขณะที่เขาเข้าสู่ใจกลางของค่ายกล ทุกคนถอยกลับไปยังยอดเขาหยิงจู จางลั่วเฉินสั่ง ยอดเขาหยิงจูมีจารึกศักดิ์สิทธิ์ที่ทิ้งไว้โดยเทพโลหิตเสี่ยวเฮยได้ฟื้นฟูบางส่วนแล้วตอนนี้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดของสำนักเทพโลหิต ตูม ตอนนี้กงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพมีพลังศักดิ์สิทธิ์มากกว่าเมื่อก่อนขณะที่มันเคลื่อนลงมาจากท้องฟ้า ไอพลังแห่งความตายมีอยู่ทุกหนทุกแห่งราวกับว่าโลกใต้พิภพกำลังจะนำการทำลายล้างมาสู่โลก ร่างเงาของผู้เป็นเทพซึ่งสูงนับหมื่นหลาปรากฏตัวขึ้นและเปล่งพลังอำนาจสูงสุดออกมาดูเหมือนเจ้าแห่งความตายที่ควบคุมชีวิตและความตายของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลก เห็นได้ชัดว่าร่างเงาสูงของผู้เป็นเทพคือลอร์ดหลิงหยาง กงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาโดยลอร์ดหลิงหยางเขาใช้มันในการต่อสู้มานานหลายปีไม่น่าแปลกใจเลยที่เงาเทพของเขาจะประทับอยู่บนอาวุธนี้ เงาเทพของหลอดหลิงหยางเอื้อมมือออกไป และพลังศักดิ์สิทธิ์อันมืดมนก็รวบรวมบีบอัดและก่อตัวเป็นลูกบอลแสง ลูกบอลแสงที่รวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาลพุ่งออกมาทันทีมิตินั้นพังทลายลงและดูเหมือนว่าโลกจะแตกสลายขณะที่มันลอยผ่านไป ตูมลูกบอลแสงระเบิดเมื่อสัมผัสกับค่ายกลขั้นที่ 9 ทั้ง 3ปลดปล่อยพลังแห่งการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวไปทั่วสำนักเทพโลหิต ภูเขาหิมะโบราณที่สำนักเทพโลหิตได้พังทลายลงสู่พื้นทันที สัตว์ร้ายบนภูเขานับไม่ถ้วนตายอย่างน่าอนาถ การระเบิดได้เปลี่ยนแปลงภูมิประเทศโดยรอบสำนักเทพโลหิตไปอย่างมาก พื้นที่ของสำนักจมลงไปหลายสิบหลาแยกออกจากบริเวณโดยรอบจนกลายเป็นเกาะ มันจบแล้วข้าเกรงว่าสำนักเทพโลหิตจะถึงวาระในครั้งนี้ไม่มีทางที่จางลั่วเฉินจะสามารถพลิกกระแสได้ในตอนนี้ ผู้ฝึกฝนขั้นราชาเซียนกล่าวชมการต่อสู้ด้วยเสียงที่สั่นเครือ หากเขาอยู่ในเขตระเบิดของพลังแห่งการทำลายล้างเขาอาจถูกกำจัดได้ในทันที ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆที่เฝ้าดูการต่อสู้ก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจ ช่างเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่น่ากลัวจริงๆมันมีพลังมากกว่าสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนมากมาย นี่คือไพ่ตายที่แท้จริงของม่อเฉิง แม้แต่คนที่สุขุมอย่างนางฟ้าหัวเฟิง นางก็อดไม่ได้ที่จะมองด้วยความตกใจ ไม่ใช่ว่านางไม่เคยเห็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์โบราณมาก่อนแต่สิ่งที่นางเคยเห็นในอดีตไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพเลย เมื่อพิจารณาจากพลังที่ปล่อยออกมาในตอนนี้วงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพน่าจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์โบราณทั้งหมด ม่อเฉิงลอยอยู่ในอากาศควบคุมกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพ ในขณะที่เขามองด้วยดวงตาที่เย็นชาขณะที่พลังแห่งการทำลายล้างกวาดล้างสำนักเทพโลหิต ด้วยราชาเซียน800คนจากโลกปีศาจทมิฬ รวบรวมความแข็งแกร่งของพวกเขาเข้าด้วยกัน พลังของกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพ สามารถทำลายโลกได้เขาไม่คิดว่าค่ายกลผู้พิทักษ์ทั้ง3ของสำนักเทพโลหิตจะยังคงอยู่ได้ เงาเทพของหลอดหลิงหยางยังคงอยู่ที่นั่นในขณะนี้ กงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพหมุนอย่างช้าๆปล่อยแสงสีเทาที่มืดมนความตายคำสาปและความเสื่อมสลายออกมา พลังประหลาดทั้งหมดประสานกัน ตอนนี้แม้แต่ราชาเซียนของโลกปีศาจทมิฬก็ตกตะลึงเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลงจากพลังนี้ ใช้เวลานานก่อนที่พลังแห่งการทำลายล้างที่ปกคลุมสำนักเทพโลหิตจะสลายไป ฮะ ม่อเฉิงขมวดคิ้วผลลัพธ์ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวัง ค่ายกลคติกาทั้งสามที่คอยปกป้องสำนักเทพโลหิตยังคงไม่บุบสลายหลังจากการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัว เขาสังเกตเห็นบางอย่าง กระจกเหรอข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจางลั่วเฉินใช้สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนนั้นเป็นดวงตาแห่งค่ายกล เขามีไหวพริบจริงๆตอนนี้เราควรทำยังไงดีสิพี่ม่อเฉิงค่ายกลกติกาทั้งสามมีความทนทานเพียงพอเมื่อเชื่อมโยงกันตอนนี้พวกเขากำลังใช้สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนเป็นดวงตาแห่งค่ายกล มันยิ่งยากที่จะโค่นล้มพวกมันได้ โจกู่เข้ามาข้างๆม่อเฉิงด้วยท่าทางขมวดคิ้ว ปรมาจารย์ค่ายกลนั้นยากที่จะรับมือ ค่ายกลต้องใช้พลังงานมหาศาล และที่สำคัญกว่านั้นคือรากฐานที่มั่นคงในการทำงาน หากข้าสามารถตัดแหล่งพลังงานได้ ค่ายกลก็จะถูกทำลายไม่ว่ามันจะทรงพลังแค่ไหนก็ตาม ม่อเฉิงกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาเมื่อมีความคิดเข้ามาในใจ ในขณะที่พูดกฎนับล้านก็โผล่ออกมาจากร่างกายของเขาและหมุนไปทางกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพ เขาได้รับกฎสายเซียนเหล่านี้มาจากการเข้าใจความตาย ความเสื่อม การกลืนกิน ความพินาศ พวกมันเหมาะสมที่สุดสำหรับการขับเคลื่อนกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้ภพ เงาเทพของหลอดหลิงหยางมีความคมชัดมากขึ้นราวกับว่าเขากำลังข้ามแม่น้ำอันยาวไกลแห่งกาลเวลาและมิติ และมาถึงสถานที่แห่งนี้ ปัง เขาเอื้อมมือออกไปและกดมือของเขาบนโล่ของค่ายกลนั้น พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ระเบิดออกมาได้ทำลายค่ายกลป้องกันทันที พลังศักดิ์สิทธิ์นี้ห่อหุ้มกรอบป้องกันของค่ายกลและเจาะลึกเข้าไปในพื้นดิน พยายามแยกสำนักเทพโลหิตออกจากโลกภายนอก เพื่อไม่ให้กองกำลังภายนอกเข้ามาได้ ในเวลาเดียวกัน พลังศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำลายค่ายกลขั้นที่ 9 ทั้ง 3 เพื่อที่พวกมันจะพังทลายลงด้วยตัวเอง มิติที่อยู่ใกล้กับกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้ภพแตกกระจายด้วยเสียงอันดังก้อง หลุมดำขนาดมหึมาก่อตัวขึ้นด้วยพลังงานใต้ภพอันทรงพลังที่ไหลออกมาจากมัน หลังจากนั้นทันที พลังแห่งความมืดจำนวนมหาศาลก็พุ่งออกมาจากหลุมดำและถูกกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้ภพดูดซับไว้ ข้าและไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์โบราณนี้บังคับให้เปิดเส้นทางพลังงานเพื่อดึงพลังงานความมืดจากสารนรก ใบหน้าของผู้ฝึกฝนหลายคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ระยะไกลเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขาเห็นรูมิติ โชคดีที่มันเป็นเพียงอุโมงค์พลังงาน หากเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้ฝึกฝนจากสารนรกจะสามารถข้ามมาได้โดยตรง พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปล่อยออกมาจากกงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้ภพนั้นมีพลังมากยิ่งขึ้น หลังจากดูดซับพลังความมืดจากสารนรก มันได้ระงับมิติที่สำนักเทพโลหิตอยู่อย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครในสำนักเทพโลหิตสามารถหลบหนีได้ ไม่แม้แต่จางลั่วเฉินผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติ เขาจะยอมให้ใครก็ตามลอดผ่านตะข่ายได้ยังไง เมื่อเขาบอกว่าเขาต้องการกวาดล้างสำนักเทพโลหิต สำนักเทพโลหิตกำลังกระจมลง เกือบจะถูกฝังทั้งเป็นในขณะที่เงาเทพของหลอดหลิงหยางบดขยี้มันลงมา เสี่ยวเฮยเงยหน้าขึ้นมองในขณะที่เขายืนตรงกลางดวงตาค่ายกล จงทำลายความคิดนี้ซะ หากเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถทำลายฐานค่ายกลและตัดแหล่งพลังงานของค่ายกลได้ ค่ายกลของสำนักเทพโลหิตถูกจัดเตรียมโดยปรมาจารย์ชั้นสูง ฐานของค่ายกลมีความเสถียรที่สุด และพลังงานที่จำเป็นสำหรับค่ายกลนั้นดึงมาจากเส้นชีพจรศักดิ์สิทธิ์ภายในสำนักเทพโลหิต ข้าอยากรู้ว่าตอนนี้เจ้าสามารถใช้กลอุบายอะไรได้บ้างม่อเฉิง เสี่ยวเฮยไม่ได้กังวลกับกระจกปีศาจจางซานในฐานะดวงตาของค่ายกลขั้นที่ 9 ทั้ง 3 มันเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะค่ายกลนี้เว้นแต่ว่ากงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้ภพจะสามารถสร้างพลังได้หลายเท่าของตอนนี้ เมื่อสำนักเทพโลหิตอยู่ใต้ดิน500 หลา มันก็หยุดจมลงไปอีก ไม่ว่าหลอดหลิงหยางจะพยายามกดดันมันแรงแค่ไหนก็ตาม ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไรแล้วในตอนนี้ คนเหล่านั้นจากโลกปีศาจทมิฬไม่สามารถเข้ามาได้ และพวกเขาก็ไม่สามารถปิดล้อมมาได้ตลอดไป พวกเขาจะออกไปในไม่ช้า เปาลี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก นี่อาจฟังดูน่าสมเพช แต่อย่างน้อยก็หลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายครั้งใหญ่ในสำนักเทพโลหิตได้ การแก้แค้นสามารถรอได้ ข้าเกรงว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนั้น เป็นไปไม่ได้ที่ม่อเฉิงจะละสายตาจากสถานการณ์นี้ เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะเขายืนการที่จะใช้ กงล้อแห่งดวงอาทิตย์ใต้พิภพเพื่อจัดการกับเรา จางลั่วเฉินพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว ทุกคนอดไม่ได้ที่จะมองหน้าอย่างจริงจัง ขณะที่พวกเขาเริ่มคิด คนอย่างม่อเฉิงจะไม่ทำอะไรโดยไม่มีเหตุผล เนื่องจากเขาลังเลที่จะล่าถอย เขาจึงต้องได้รับการปกป้อง ดูเหมือนว่าข้าจะยังมาไม่สายเกินไปสำหรับงานเลี้ยงนี้นะ เสียงที่มีพลังมากพูดออกมาในทันใด ผู้ฝึกฝนทุกคนมองไปทิศทางของเสียงพร้อมเพรียงกัน แสงเซียนที่เจิดจ้าอย่างยิ่ง แทงเข้ามาในดวงตาของพวกเขา มันสว่างมากจนพวกเขาแทบจะลืมตาไม่ได้เลย ความคิดหนึ่งเข้ามาในใจพวกเขาทันทีที่พวกเขาเห็นแสงเซียนนี้ ซึ่งก็คือว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดของแสงสว่างทั้งหมด ซึ่งสามารถขจัดความมืดมิดในโลกได้ แสงเซียนนั้นเดินทางข้ามหมื่นลี้ในพริบตา และปรากฏขึ้นนอกสำนักเทพโลหิต แสงเซียนค่อยหายไป เผยให้เห็นร่างสูง8 ฟุต ร่างนี้สวมชุดคลุมสีขาว สะอาดเอี่ยม และปล่อยไอพลังเซียนออกมา ราวกับว่ามันชำระล้างความมืดและความสกปรกในโลก ร่างนี้มีผมสีทองและดวงตาสีฟ้า ผมทุกเส้นเป็นประกาย และดวงตาก็ราวกับไพลินสีน้ำเงินคู่หนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะซ่อนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่สองแห่งไว้ข้างใน สิ่งที่เด่นชัดที่สุดคือสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังร่างนั้น มันเป็นมังกรสีฟ้าที่มีรูจมูกผูกด้วยเชือกสีขาวเงิน มันดูเชื่อฟังราวกับว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยง ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้นำแห่งโลกสวรรค์โจวี่ได้มาแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าไปในป่าเพื่อจับมังกรสีฟ้ามา ผู้ฝึกฝนคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความประหลาดใจ ตูม มีเสียงดังในสวรรค์ทันทีที่เสียงของเขาหายไป ลูกไฟขนาดใหญ่บินข้ามท้องฟ้าและหายไป ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวอย่างชัดเจน ซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าโจวี่ ทุกคนมองไปที่ทิศทางที่ลูกไฟหายไป พวกเขาทั้งหมดสงสัยว่าจะมีผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังอีกคนมาหรือไม่ ดูเหมือนว่าสำนักเทพโลหิตจะไม่มีทางหนีรอดแล้ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน